สวัสดีครับผม Hotel Sierra 2 Bravo Mike India นะครับ วันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆครับ พอดีไปเห็นในตัว OnStarlink 3 เพิ่งออกมาสดๆเลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีในส่วนของ web Terminal หรือการรีโมทเข้าไปแก้ไขเซิร์ฟเวอร์โดยผ่านทางหน้าเว็บ ปกติเราใช้โปรแกรม putty กัน อันนี้ก็อาจจะไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม putty ผมก็เลยไปหาแพ็กเกจตัวหนึ่งนะฮะมาติดตั้งใน node ของเรา หรือในเซิร์ฟเวอร์ของเรา โดยที่เราอาจจะไม่ได้อัปเกรดเป็น OnStarlink Beta เวอร์ชัน3 Beta นะฮะ ถ้าเราใช้ตัวไหนแล้วก็ตัวนั้นได้รวมถึงการเอาไปติดตั้งกับเซิร์ฟเวอร์อื่นๆด้วยนะฮะ ก็คือใช้แทนโปรแกรม putty ครับ ก็ข้อแตกต่างก็คือเราก็ไม่ต้องไปหาโปรแกรม putty มาลงในเครื่อง ก็น่าจะแค่นั้นนะฮะ ก็มาลองดูกันนะครับปกติเนี่ย อันนี้ก็จะต้องมี putty ก่อนนะ <laughs> ลืมแจ้งไป การติดตั้งสำหรับคนที่ติดตั้งไปแล้วนะ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งเนี่ย ในเว็บไซต์ xx822.com ในส่วนของดาวน์โหลดเนี่ย ก็จะมี Image ที่ติดตั้ง shellinabox อยู่แล้วนะ แพ็กเกจชื่อ shellinabox นะ shellinabox คือชื่อเรียก Shell เนี่ย เป็นเหมือนกับว่าเป็นที่รู้กันในหมู่โปรแกรมเมอร์ว่าเป็นการรีโมทเข้าเซิร์ฟเวอร์นะฮะ Shell in a Box ก็คือรีโมทอยู่ในกล่องนั่นแหละนะครับ อันนี้ถ้าเราจะติดตั้งใหม่เนี่ยจำเป็นต้องมี putty ก่อนนะครับ ก็ IP ตัว node ของผมนะฮะตัว node ของผม อันนี้เพิ่งลงติดตั้งแพ็กเกจไปนะฮะก็ 192.168.77 จุด ถ้าของใคร IP อื่นก็ตามนั้นฮะน่าจะเป็น 112 ครับ ครับมาแล้ว อันนี้คือหน้าจอของ putty นะฮะ ล็อกอินก็ repeater password ก็แล้วแต่ใครตั้งนะ ก็เปลี่ยนสิทธิ์เป็น Super User ครับ แล้วก็อัปเดตระบบสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงนะ คือปกติเราก็จะต้องใช้ putty Remote แบบนี้นะก็เปิด 2 โปรแกรม แต่ถ้าหลังจากที่เราติดตั้ง shellinabox ไปเนี่ยเราก็ใช้หน้าเว็บไซต์ ก็คือเปิดผ่าน Firefox Google Chrome หรือว่าเป็นตัวนี้ชื่ออะไรของ Microsoft เนี่ย Microsoft Edge ก็ได้นะ อันนี้อัปเดตเสร็จแล้วก็ติดตั้ง apt get install shell shellinabox เป็นแพ็กเกจเล็กๆนะไม่ใหญ่ ครับเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ สั่งเปิดการทำงานก็ เปิดการทำงานทุกครั้งที่เปิดเครื่องนะครับ ที่โหนดเปิด หรือที่เซิร์ฟเวอร์บูตขึ้นมา System ctl enable shell shellinabox ครับเรียบร้อย แล้วก็ reboot ครั้งหนึ่ง reboot ครั้งหนึ่งก็รอ ระบบ reboot กลับมานะ Command เดี๋ยวผม ping ทิ้งไว้เลย 192.168.77.112 อันนี้ Command เป็นการทดสอบสื่อสารไปที่ตัว IP ปลายทางที่เรา จะติดต่อนะดูว่ากลับมาหรือยัง ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาแล้วหรือเปล่าเร็วขนาดนี้ เดี๋ยวลองเปิดดูฮะ ก็ การใช้ shellinabox นะฮะก็คือ IP node เราเช่น IP node ของผมเนี่ย 192.168.77.112 นะครับ ถ้าของท่านอื่นอาจจะเป็น 192.168.100.101 102 103.51 อะไรเงี้ยก็ตามนั้นฮะ ใส่เป็น https นำหน้าก่อนนะฮะ H ย้ำว่าเป็น https แล้วก็ colon แล้วก็ slash slash นะฮะ 192.168.77.112 ตามด้วยหมายเลขพอร์ต 4200 พอร์ต 4200 นี่เป็นพอร์ตปกติของเขาซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ นะครับ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนนะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่ง HTTPS เนี่ยจริงๆจะต้องมีไฟล์ ใบรับรอง ซึ่งเราจะต้องไปซื้อ ก็เราไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะว่าอันนี้เป็นกิจการที่ไม่ได้ เป็น business นะฮะ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ เราก็บอกว่า ขั้นสูงแล้วก็ เรายังยืนยันที่จะเชื่อมต่ออาจจะไม่ปลอดภัย แต่นี่ก็มันเป็น ระบบของเราเห็นไหม มาหน้าล็อกอิน password ก็ password ตามเดิมนะ มาแล้วครับ shellinabox ไม่ต้องใช้ putty ต่อไปแล้วก็ไม่ต้องใช้ putty นะ เราเปิด iPad เปิดการอะไรได้เลย แล้วก็ เขาจะมี on screen keyboard เนี่ย มุมขวาบนสังเกตเห็นเนี่ยจะมี คีย์บอร์ดให้ คลิกคีย์บอร์ดได้นะครับ เปิดปิด on screen keyboard แล้วก็คลิกขวาถ้าต้องการ white on black อันนี้ black on white ก็คือพื้นขาวตัวดำ white on black ก็ตัวดำ แก้ไขตัวขาวพื้นดำพื้นสีดำเนี่ย นี่ white on black เรียบร้อย ก็แค่นี้ครับถ้าสมมุติอย่างยกตัวอย่าง ผมสามารถตั้งค่า node จากนี้ได้เลยนะ ถ้าใครใช้ Image ล่าสุด วันที่ เรียกว่าหลังวันที่ 1 กรกฎาคมตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วกัน ก็จะติดตั้ง shellinabox ไว้ให้แล้ว เราก็สามารถ setup node ได้เลยโดยใช้คำสั่ง sl menu อย่าลืมว่าจะต้อง sudo sudo su เป็น super user ก่อน แล้วก็ สั่ง sl menu ได้เลย นะครับเนี่ย run first time ก็ติดตั้ง ตามปกติเลย Would you like to set repeater password อะไรตามที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะ อันนี้ผมจะไปเร็วหน่อยแล้วกัน นะครับ เพราะว่าได้เคยทำคลิปวิดีโอไว้แล้ว DHCP โอเคนะก็มา set up เลข node ได้เลย นะครับ สมมุติ 5 1 5 4 1 3 password ก็ ไม่แน่ใจว่าของใครเป็นอะไรก็ใส่ไปนะ ใส่ password ไป node callsign radio interface simple อันนี้ไปเร็วเลยนะครับ นี่หนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่เซต BMI BMI 1 2 3 4 5 6 โอเค เรียบร้อย save แล้วก็ back ไป save อีก นี่เป็นการ setup node เลยนะครับ ออก node ก็จะ reboot ครั้งหนึ่ง อันนี้ตัวแพ็กเกจก็จะบอกว่า terminate นะครับ terminate เพราะว่า node เรา reboot ผมหา command ก่อนไปไหนแล้ว command ผมสั่ง ping ใหม่ เริ่มมาแล้วครับ มาแล้ว หลังจากเซิร์ฟเวอร์หรือ node เราบูตขึ้นมาแล้วเนี่ย เรากด connect ได้เลยนะครับแนะนำให้เปลี่ยน password นะครับ เปลี่ยน password เป็น call sign ตามด้วยเบอร์โทรสี่ตัวท้ายเบอร์โทรเรา ถ้ากลัวมีคนรู้ก็เบอร์โทรภรรยาเบอร์โทรลูกชาย ลูกสาวอะไรก็ได้เป็น 4 ตัวที่เรารู้นะ call sign เราสมมุติว่า passwd เปลี่ยน password ของ user repeater นะ re ผมสะกดผิดแน่ๆ eater เนี่ย password แล้วก็อาจจะใส่เป็น hs2bmi 8899 นะครับ hs2bmi 8899 password unchanged อองใส่จะไม่เหมือนกันเนี่ยก็ตามนี้นะ ตามนี้ ก็ไม่เป็นไร แนะนำให้ท่านเปลี่ยนแล้วกัน เพราะว่าถ้าเป็น password default มันจะเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ ต่อไปสมมุติว่าอีกวิธีการหนึ่งนะที่จะแก้ไขไฟล์ต่างๆของ Node on Starlink เนี่ย ใช้จาก SSL Menu ก็ผ่านตัวนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีว่า SSL Configuration Edit Menu ตัวนี้นะ ถ้าเราต้องการแก้ไขสมมุติว่าต้องการแก้ไข IIS conf ที่เราไปเก็บ username password เนี่ยนะครับ username password พวกเนี้ยเราสร้างมาใหม่ที่จะเป็น call sign เป็นอะไรให้เพื่อนใช้นะฮะ แล้วก็คำสั่งบันทึกคำสั่งออกเนี่ยก็จะเหมือนกับเวลาเราใช้ putty เพราะว่าเป็น editor ตัวเดียวกันนะครับ เป็นโปรแกรมแก้ไขตัวเดียวกัน อันนี้ผมไม่เซฟนะอย่างเช่น ตัวโมดูลถ้าสมมุติว่าเราจะเปิด Echo Link เนี่ย Echo Link ก็อยู่ในไฟล์โมดูล เปิดโมดูลของ EchoLink นะครับ เนี่ยก็แก้ไขเป็นโหลด EchoLink แล้วก็ Ctrl O Ctrl X Save นะครับ อันนี้ก็มาแก้ไขได้แทบทุกไฟล์ นะครับ File Manager ก็เกี่ยวกับ Password ของ ตัว Asterisk Node นะฮะ ตัว Asterisk ตัว Main ของ Node EchoLink Config ก็แก้ไขไฟล์ EchoLink ได้เลย นะครับ USB Simple USB นะครับ แก้ไขได้ ตามนี้เลย ก็น่าจะเท่านี้ครับ สำหรับ แพ็กเกจ shellinabox นะฮะ shellinabox แล้วก็เข้ามา config node เข้ามาอะไรได้เลยหลังจากติดตั้ง ถ้าใครใช้แพ็กเกจตัวใหม่ ที่เป็นถ้าขออภัยถ้าใครใช้ image ตัวใหม่ของ XOX 822 นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ในหน้าดาวน์โหลดนะครับ เลื่อนไปข้างล่างนะครับ เลื่อนไปข้างล่าง จริงๆมี putty ให้ดาวน์โหลดอยู่แล้วนะ ก็แต่ถ้าใครอยากใช้ shellinabox ก็แพ็กเกจใช้ตัว Image นี้เลยฮะ ล่าสุดนะ อ๋อ ตรงนี้ผิดนะ เป็น 07 0701 นะ ผมลืมแก้ไขขออภัย เป็น 0701 ข้างบนแก้ไขแล้วข้างล่างยังไม่ได้แก้ไขแค่วันที่นะ เนี่ยก็จะมีบอกว่า เปิดหน้าเบราว์เซอร์ เข้าเว็บ terminal นะฮะ เข้าไปที่นี้ก็ใช้ Image ตัวนี้ได้เลย ก็จะได้ shellinabox โดยที่ไม่ต้องติดตั้งนะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ